สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนัญญาถาปนาพหะ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัย ชื่อเล่นชื่อนุ่น เลือกมาที่ประเทศนิวซีแลนด์ สาม สัปดาห์ที่เมืองบาคูท่าค่ะ เหตุผลที่เลือกเข้าโครงการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองค่ะ ใช้ชีวิตให้อยู่คนเดียวให้เอาตัวรอดด้วยตัวเองให้ได้ค่ะ แล้วก็พัฒนาภาษาให้เราสามารถใช้ในอนาคตได้ค่ะ เผื่อแบบจะเอาไปใช้ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นอกจากการใช้ภาษานะคะ ก็คือการได้พัฒนาศักยภาพชีวิตตัวเองค่ะ เราพอเรามาอยู่ที่นิวซีแลนด์เราเริ่มจะต้องมีการปรับตัวในช่วงแรกๆ อาจจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศค่ะ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ให้ได้ค่ะ การได้พูดภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษานะคะ เป็นสิ่งที่หนูชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือเหมือนเราได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรงในการที่จะพูดกับเจ้าของภาษาไม่เหมือนกับการที่เราไปนั่งเรียนวิชาภาษาอังกฤษในโรงเรียนที่ไทยค่ะ มันทำให้เราได้พูดมากขึ้น เราได้ทำความเข้าใจกับภาษามากขึ้นค่ะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือการได้มาโรงเรียนค่ะ โรงเรียนทำให้หนูรู้สึกเหมือนหนูอยู่ที่บ้านค่ะ เหมือนกับว่าหนูได้รับความอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะจากเพื่อนหรือจากคุณครูค่ะ ทำให้หนูรู้สึกว่าการมาโรงเรียนมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือสถานที่ที่ปลอดภัยค่ะ สามคำให้กับโครงการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะ ก็คือขอบคุณค่ะ